สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับสำหรับพี่น้องสมาชิกที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ เป็นกระบะนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดง Toyota mighty x นะครับ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยสภาพสมบูรณ์นะครับ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บต้องกู้อะไรครับ ดูแลไว้ให้เสร็จสรรพนะครับ สภาพเครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบเงียบนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์เข้าปกตินะครับ ไม่ดังไม่หอน ช่วงล่างสมบูรณ์ใช้งานได้ตามภาษากระบะนะครับ แถมทะเบียนนี้ให้ไปเลยนะครับ งามๆ เอาไปใช้กันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ทะเบียนสวยเลยครับ ของแถมนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคันนี้ ใครหารถไว้ใช้ทำงานต่อยอดสร้างอาชีพ จัดไปเลยนะครับ ตัวนี้อึดทนถึกแน่นอน สายกระบะรู้กันดีนะครับ ฝากไว้เลยครับสำหรับคันนี้อยู่เมืองทองธานีนะครับ ใครจะไปทดลองขับไปตรวจสอบสภาพก็ไปได้เลยนะครับ โทรได้ตลอดสอบถามตลอดนะครับสำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ก็โทรสอบถามนะครับ ให้น้องเขาขับส่งถึงบ้านได้นะครับ ตรวจสอบเช็คสภาพก่อนรับงานรับรถอีกหนึ่งครั้งที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ สภาพนี้ครับสวยงามหาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ ลองหาข้อมูลก็ได้นะครับ ตัวนี้เขา เปิดขายราคากันเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ลองชมอันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ก็ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทก็เจรจาต่อรองนะครับ รู้เขารู้เราครับ เขาตั้งเราต่อเป็นเรื่องปกติของการค้าขายนะครับ ชวนชมแล้วก็ชวนซื้อไปด้วยครับ มันสมบูรณ์สวยดี ลองเอาไปใช้งานได้ครับคันนี้ สภาพพร้อมใช้ เอกสารพร้อมโอน ดูแลไว้สมบูรณ์แล้วครับ ลองชมดูก่อนได้ ถ้าชอบถ้าใช่ เน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้หาชมยากนะครับ รูปมีมาเยอะเลยครับ ยางยังใช้งานได้อีกนาน หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักนะครับ สภาพเดิมๆ กระบะก็ยังไม่ผุไม่พังนะครับ ลองชมดูได้ ตรวจสอบดูได้นะครับ ด้วยตาคร่าวๆก่อนนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้สภาพ ส่วนการตรวจสอบเช็คสภาพต้องไปให้พี่น้องดูนะครับ นี่เลยครับ คัสซีเดิมๆแข็งมาชมห้องเครื่องของ รถป้ายแดงมือเดียวดูบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างห้องเครื่องงามๆเลยครับ สภาพพร้อมใช้แห้งสวยใสดูแลไว้ดีครับ เก็บไว้สะอาดแบบนี้งามๆเลยครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งานตรวจสอบเช็คสภาพได้เลยครับ คุ้มแน่นอนนะครับ เจรจาต่อรองทดลองขับนะครับ